คุณสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติเลย อยากจะถามที่รัฐบาลอนุทิน ท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการเนี่ยเฟิร์นได้ตามข่าวไหม
ค่ะ เรื่อง
สถานบันเทิง
จะให้ทบทวนเรื่องโซนนิ่งใช่ไหมคะ รวมถึงเรื่อง
สั่งการกระทรวงมหาดไทยกับสาธารณสุข
อืม
ให้ไปทบทวนเรื่องกรณีสถานบันเทิงสถานบริการ
ค่ะ
หนึ่งตีสี่ไปเลย
ค่ะ
สองเลิกโซนนิ่งสามประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
ยกเลิกขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นที่ห้ามขาย
ค่ะ ค่ะ
เลิกไปเลยมาแล้วอ่ะเฟิร์นสวัสดีครับคุณสิริพงศ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณโต้งคะ
อยากจะถามที่รัฐบาลอนุทิน สวัสดีครับ คุณสรยุทธครับ สวัสดีครับ คุณเฟิร์นครับ
ท่านโฆษกรัฐบาลยังไม่ได้แสดงความยินดีเลย
โอ้ขอบพระคุณครับ ก็ถือว่ายินดีแล้วนะครับ วันก่อนให้ผมมาสองลูกอะครับ
โอ้โฮ
ฮะ อะไรฮะ
<laughs> วันวันก่อนให้มาสองลูก
<laughs>
ก็ถือว่าแสดงความยินดีกับผมแล้วครับ
น่าจะเรื่องฟุตบอล
เอาฟุตบอลน่ะเหรอ
<laughs> ครับ
คือพูดอย่างนี้มันเจ็บนะคุณสิริพงศ์
ครับ
เออว่าแต่แมนยูได้ไปแชมเปี้ยนลีกเตะเมื่อไหร่ล่ะนะ
ครับปีนี้ปีนี้มีไปแน่นอนครับ
โอ้โหอ่ะนี่อยู่กับอยู่กับนายกไหมตอนเนี้ย
ไม่ครับไม่ครับ
อืม
ไม่ได้อยู่กับท่านนายกครับ
เอออ่ะทีนี้
ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือท่านนายกมีข้อสั่งการในครม.เมื่อวันอังคารอ่าผมสรุปไปมีสามเรื่องหนึ่ง
ครับ
ยกเลิกโซนนิ่งสองขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงถึงตีสี่สาม
อืมครับ อืม
ยกเลิกข้อห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นอ่ามันเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
อืม ก็ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นซะซะทีเดียวครับไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวครับคือคือท่านนายกเนี่ยได้ได้รับร้องเรียนมา
อืม อืม
แล้วท่านนายกก็มาหารือ
อืม
เริ่มต้นจากในการหารือทีมครม.เศรษฐกิจนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ก่อนนะครับว่าว่าเนี่ยรับทราบมาว่าวันที่แปดพฤศจิกเนี่ย
อืม
จะมีเรื่องเกี่ยวกับพรบสุรา
อืม
ที่จะที่จะมีผลบังคับใช้แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่านั่งในร้านอาหารเนี่ยหลังเที่ยงคืน
อืม
ที่ไม่ใช่สถานประกอบการเนี่ย
อืม
ถ้านั่งเลยไปเลยถึงเวลาเที่ยงคืนปุ๊บถ้าในโต๊ะเนี่ยยังมีเครื่องดื่มยังมีนั่งอยู่เนี่ยก็โดนปรับ สองพัน
อืม
นะครับแล้วก็มีกรณีที่บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร
อืม อืม
ยกเว้นโรงแรมยกเว้นสนามบิน
อืม
ไม่อย่างนั้นก็มีโทษปรับ สองพัน
อืม
ทีเนี้ยมันก็มีประเด็นว่ามันก็มีประเด็นว่าถ้าช่วงแบบเนี้ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาต้องปรับตัวเยอะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยจะมีคำเตือนจากสถานทูต
ครับ
ไปถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติว่าถ้ามาไทยเนี่ยต้องมีการปรับตัวนะเพราะถ้าคุณดื่มในร้านอาหารตอนบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเนี่ย
อืม อืม
คุณสุ่มเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายที่ไทย
อืม
มันก็เป็นประเด็นแล้วครับว่า
อืม
ค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวจะเป็นอย่างไร
อืม อืม
ท่านนายกก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะทำไม ทำไมพื้นที่อย่างในกรุงเทพมหานคร
อืม
ทำไมบางโซนเปิดได้ทำไมบางโซนเปิดไม่ได้
อืม อืม
มันไปติดที่อะไรบางคนบางคนเปิดอยากจะเปิดยังไงก็เปิด
อืม
บางคนพยายามจะทำยังไงให้มันถูกต้องก็ไม่ถูกเพราะมันติด
โซนนิ่ง
ท่านนายกก็บอกว่าไปทบทวนเรื่องโซนนิ่งซิ
อืม
ว่าโซนนิ่งเนี่ยทำมาเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่ทำไม
อืม
อ่าข้าวสารทำได้
อืม อืม
ทำไม อาร์ ซี เอ ทำได้
ค่ะ
อืม
ทำไมที่อื่นทำไม่ได้
อืม
แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีผลโดยโดยรวมทั้งหมดนะครับเพราะว่าในบางพื้นที่อาจจะไม่เหมาะที่จะทำ
อืม อืม
เนื่องจากว่าเป็นชุมชนที่มีคนอยู่อาศัยจำนวนมาก แต่ท่านนายกก็อยากจะให้ไปทบทวนว่ามันไม่ควรจะเป็นเรื่องของการโซนนิ่งแต่มันควรจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ
ค่ะ
หรือแม้แต่กฎหมายที่บอกว่าห้ามดื่มในร้านเนี่ยนะครับจริงๆดื่มในร้านไม่ผิดนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปขับขี่ ถ้าเกิดว่ามีแอลกอฮอล์ในขณะขับขี่เนี่ยไอ้ตัวนี้ผิดคือเรื่องไหนผิดก็ไปว่าเรื่องนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามาหว่านแหคลุมแล้วเดือดร้อนไปหมดครับ
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ คุณสิริพงศ์คะ แต่ถ้าเกิดไม่มีโซนนิ่งแล้ว หรือว่าไม่ได้จำกัดเวลาการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทีเนี้ยผลกระทบเรื่องความปลอดภัยต่อสังคมที่เคยพูดพูดกันมา มีข้อห่วงใยจากหลายๆฝ่าย
คือฝั่งที่ค้านน่ะพูดง่ายๆอืม
ใช่ค่ะเขาก็จะมีข้อกังวลในเรื่องนี้
นะครับอย่าง อย่างอย่างอย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าว่าโซนนิ่งเนี่ยมันง่ายต่อการบริหารจัดการแต่ในความเป็นจริงในสังคมอ่ะก็ยังมีการลักลอบทำกันอยู่
อืม
ยังมีการลักลอบทำกันอยู่แล้วก็ไม่ได้เข้าสู่ระบบภาษีด้วย
อืม
นะครับกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นจากปัญหาที่ผ่านมาคือนอกจากควบคุมไม่ได้แล้วก็ยังเป็นช่องทางให้มีการคอร์รัปชัน
อืม
ให้มีการรับสินบนแล้วรัฐก็สูญเสียรายได้ นะครับแนวคิดของท่านนายกจึงคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมาทำให้มันถูกต้องดีกว่าส่วนไหนที่มีหน้าที่ควบคุมก็ควบคุมไป
อืม อืม
อย่างเช่นปัญหาสังคมเนี่ยอย่างทุกวันนี้ผมคิดว่ามันคงไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นโซนนิ่งหรือไม่เป็นโซนนิ่ง
อืม
มันอยู่ที่พฤติกรรมและก็การบังคับใช้มากกว่าครับ
คือหลักคิดของโซนนิ่งในยุคหนึ่งก็คืออ่ะถ้ามันจะให้มี คือเปิดให้เป็นโซนท่องเที่ยวไปนั่นแหละเที่ยวกลางคืนต่างชาติหรือคนไทยจะเที่ยวก็จะได้รู้ว่าโซนนี้ แต่ข้างนอกจะได้ไม่ไปเปิดสเปซสปะอันนี้เนี่ยท่านนายกมีดำริว่ามันอาจจะไม่
ครับ ใช่
ไม่สอดคล้องกับยุคสมัยไหมเขาผมเข้าใจอย่างนั้นหรือเปล่าว่า
มันมันมันไม่ตอบโจทย์กับยุคนี้ส่วนหนึ่งครับแล้วอีกส่วนหนึ่งคือคือยกตัวอย่างครับยกตัวอย่างคือลักษณะของการของการประกอบกิจการเนี่ยมันก็ต่างกันยกตัวอย่างอย่างเช่นร้านอาหารที่มีเครื่องดนตรีสามชิ้น
อืม อืม อืม
ปิดเที่ยงคืนเพราะเขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวเสียงดังไปรบกวนแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณเปิดเป็นคาราโอเกะ
อืม อืม อืม
คุณสามารถเปิดได้ถึงเช้าใช้เสียงเหมือนกัน
อืม
คือคือเวลามันเปลี่ยนรูปแบบบริบทสังคมอย่างที่พี่สรยุทธ์ว่าเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป
อืม
กฎหมายก็อาจจะจำเป็นต้องต้องมีการปรับ
แล้วมันมีความหลากหลายขึ้นของของสถานบันเทิง
ใช่หรือหรือแม้แต่เมืองบางเมือง
อืม
เมืองบางเมืองที่ถูกล็อกที่ถูกล็อกด้วยเรื่องโซนนิ่งเนี่ย
อืม อืม
บางจังหวัดเนี่ยทั้งจังหวัดมีสถานประกอบการที่เดียวนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าจะเปิดเนี่ยต้องไปต้องไปเปิดในโรงแรมเท่านั้น
อืมอืม
แบบนี้เป็นต้นมันก็ไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยว
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
รวมรวมถึงการประกอบอาชีพมามองด้วยในมุมนั้นใช่ไหม
ใช่ครับคือทั้งทั้งวงจรครับเพราะว่าเพราะว่าข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจคือ คือกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็แจ้งว่าปกติเนี่ยสถานบันเทิงเนี่ยมันจะมีภาษีอีกตัวหนึ่งคือภาษีสรรพสามิต
อืม
สรรพสามิตซึ่งปกติเนี่ยจะปิดจะเปิดจะเก็บเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ลดเหลือห้าเปอร์เซ็นต์อีกปีหนึ่ง
แต่ทีเนี้ยต่อให้ลดราคาลงมาอย่างตอนนี้นโยบายรัฐเนี่ยลดราคาลงมาจาก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการชั่วคราวนะครับเหลือ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
รัฐเนี่ยยังมีรายได้มากกว่าเขาไม่เข้าระบบเลย
อ
คือที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีร้านที่กลัวกลัว
ืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็หนีไม่เข้าระบบบ้างเปิดไม่ได้บ้าง
อืม อืมอืม อืมอืม
ลดราคาลงมาแล้วให้เขามาเข้าระบบซะทำให้มันถูกต้องซะเนี่ยรัฐยังมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยปีหนึ่งหลายพันล้านครับ
ค่ะ อืม
เอ่อกำลังบอกว่าอย่างนี้ใช่ไหมเอออย่างร้านนั่งชิลก็เดี๋ยวนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะคุณสิริพงศ์
ครับ
ร้านนั่งชิลเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดน้อยกว่าบางทีก็ไม่ไปจดทะเบียนเป็นสถานบริการถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าก็ เข้าใจว่าจะดึง ให้ไปดูว่าจะดึงทุกภาคส่วนเข้ามา อ่าเสียภาษีสถานบริการเลยอย่างนั้นใช่ไหม
ก็บางบางร้านเนี่ยเขาอยากเข้าแต่ก็เข้าไม่ได้เพราะติดโซนนิ่งครับ
อืมอืม
อันอันนี้อันนี้อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งครับ
อืมอืมอืมอ่าเพราะฉะนั้นก็อ่าถ้ายกเลิกโซนนิ่งคือสั่งให้ไปดูซะ
ครับ
แล้วก็ให้ไปจำกัดเรื่องเกี่ยวกับกรณีใกล้ชุมชนเกินไปไปก่อความเดือดร้อนรำคาญไปดูอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับไปดูไปดูให้มันตรงให้มันตรงจุดครับ
อืม
ให้มันตรงจุดว่าปัญหาของการตั้งโซนนิ่งเนี่ยเจตนารมณ์ของเขาคืออะไรเพราะในปัจจุบันเนี่ยมันมันไม่ได้มีแล้วนะครับว่าแหล่งไหนใครนิยมไปเที่ยว
อืม อืม อืม
คือ สถานที่ที่เขาจะนิยมไปเที่ยวเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อย
อืมอืม
มันเปลี่ยนไปเรื่อยแต่พอติดโซนนิ่งเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามีอยู่ที่เดียวที่ทำได้ก็ไปแต่ที่เดิมๆมันก็ไม่มีโอกาสขยายออกไปทางอื่นได้เลย
อืม อืม อืมอืม
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วเรื่องตีสี่เป็นการทั่วไปเลยไหนอ่าไปศึกษาดูเลิกโซนนิ่งไปเลยไปดูเฉพาะผลกระทบกับชุมชนถูกไหม
ครับ
อ่าไอ้ตีสี่เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับไปดูเรื่องกระทบกับชุมชนกระทบกับสังคมกระทบกับบริบท
อืม อืม
ในสถานที่นั้นๆครับไม่ได้กำหนดไม่ได้กำหนดว่าต้องมาที่นี่เท่านั้น
ไอ อืม
แต่ว่าในแต่ละที่ให้ไปดูบริบทที่มัน
อืม
อืม
ค่ะ
สอดคล้องกัน
อืม
ค่ะ
นะครับส่วนส่วนตีสี่
ตีสี่ตีสี่
ส่วนตีสี่เนี่ยยังยังไม่ได้มีการพูดพูดถึงขนาดนั้นแต่ผมเข้าใจว่าข่าวเนี่ยเขาน่าจะไปทำว่าถ้าเข้าข่ายสถานบันเทิง
อืม
ครับ
ถ้าเข้าข่ายในสถานบันเทิงในจุดโซนนิ่งมันได้ตีสี่ถูกไหม
ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าเลิกโซนนิ่งแล้วเข้าข่ายสถานบันเทิงตีสี่กันทั้งประเทศเลยบันเทิงกันทั้งประเทศอย่างนั้นไหม
ไม่ไม่อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นครับก็อาจจะเป็นเออตีหนึ่งตีสองประมาณนี้ครับแต่แต่แต่คงไม่ได้เป็นภาพรวมหมดว่าตีสี่ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
อืมอืม อ่ะแต่ข้อที่น่าจะชัดเจนเร็วที่สุดก็คือไอ้บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนี่ถูกไหม
ครับ คือตัวนี้เนี่ยทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็ไปหาแนวทางอยู่คือมันจะสองอย่างครับหนึ่งคือบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นสองคือนั่งแช่ นั่งแช่หลังเที่ยงคืนที่จะโดนจับปรับทันทีเนี่ย
อืมอืม
นะครับไอ้ตัวนี้ก็คงต้องต้องไปดูครับ
อืมอืม
เพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นประกาศสำนักนายก
อืมอืมอืม
ครับ
ค่ะ
คือบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นมันมีปัญหาอ่ะผมแทรกนิดนึงอาจอาจจะไม่เกี่ยวกับที่นายกสั่งการหรอก คือ
ครับ
ไอ้ที่กำลังจะดำเนินการปลดล็อกก่อนหน้านี้ก็คือว่าให้ร้านอาหาร ได้ แต่ถ้าเป็นร้านขายของเนี่ยไม่ได้ ห้างสรรพสินค้าเนี่ยไม่ได้นึกออกใช่ไหมคุณสิริพงศ์
อืม ใช่ครับใช่ครับ
มันลักลั่นกันอยู่อันนี้จะดูไปทีเดียวไหม
ก็ในในส่วนนี้อาจจะดูร้านอาหารก่อนเพราะมันกระทบต่อการท่องเที่ยว
อืมอืมอืม
เพราะมันกระทบต่อการท่องเที่ยวคือเดิมทีเนี่ยเดิมทีเนี่ยร้านอาร้านขายของอ่ะไม่ได้มันจะมีเวลาว่าถ้าจะมาซื้อต้องมาซื้อหลังห้าโมงแต่ร้านอาหารเนี่ยแต่ก่อนอ่ะมันยังมันยังพอ
อืม ใช่ ใช่
อารมณ์อร่วยยังพอทานได้
อืม อืมอืม
แต่พรบสุราใหม่เนี่ยออกมาเนี่ยคือร้านอาหารไม่ได้เลย
อืมอืม
ถ้าจะทานต้องไปทานในโรงแรม
อืมอืมอืม
หรือต้องไปทานใน เลาส์ของสนามบินอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับครับ
ไอ้ตัวเนี้ยที่ร้านอาหารเขาเดือดร้อน
อืมอืม
ก็น่าจะปรับตรงนี้ก่อนเพราะมันเกี่ยวเรื่องกับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นหลักครับ
อืมอืมอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงนายกกำชับว่าให้รู้ผลก่อนยุบสภาใช่ไหม
ก็จริงๆบางเรื่องก็จะรู้ก่อนวันที่แปดพฤศจิกายนด้วยครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยต้องต้องมีผลก่อนยุบสภาครับเพราะว่าอยู่แค่สี่เดือนครับอยู่แค่สี่เดือนมกราเนี่ยครับ
ค่ะ อย่างงี้จะมีโอกาสไปเปิดรับฟังความเห็นบ้างไหมคะ จากคนที่เขาอาจจะค้านแนวคิดนี้อะค่ะ
ก็ก็มีนะครับก็คือในฝั่งจริงๆฝั่งมหาดไทยก็มีแนวคิดนี้แล้วก็มีการนำเสนอแล้ว
อืม
นะครับว่าว่ามันยังมียังมีเรื่องของชุมชนเดือดร้อนด้วยอะไรด้วยมันก็เลยเป็นที่มาว่าอาจจะต้องไปไปลองศึกษาดูแล้วก็หาแนวทาง
อืม อืม อืม
แล้วก็ต้องไปควบคุมที่ตัวที่ตัวปัญหา ครับ
อ่ะแต่คิดว่าคงไม่รอถึงมกราหรอกพฤศจิกาควรจะรู้เรื่องแล้วถูกไหม
ก็ทยอยทำเลยครับตัวไหนเป็นประกาศกระทรวงทยอยทำได้ก
อืม
็ทำเลยครับเพราะว่า ในเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องนี้คงไม่มี
อืม
การแก้ในระดับพรบครับ
อืมอืมอ่าเพราะฉะนั้นก็มันจะได้ไปรับกับไอ้ไอ้ลดหย่อนภาษีเรื่องท่องเที่ยวไงอันนั้นกระตุ้นในประเทศต่างชาติก็ได้กระตุ้นเหมือนกันไม่งั้นเดี๋ยวเข้ามาอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับไม่อย่างนั้นต่างชาติเขาอาจจะต้องเปลี่ยนแผนเพราะว่าวิถีชีวิตของเขาโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกเนี่ย
อืม
คือเขานั่งแช่ดื่มทั้งวันนะครับ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเมืองไทยกลายเป็นว่าดื่มบ่ายสองแล้วก็เชิญออกก่อนนะคะ
อืมอืม
ขายไม่ได้แล้วแล้วเดี๋ยวห้าโมงเย็นมาดื่มใหม่อย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็
อืม
มันก็ประหลาดนะครับ
อ่ะก็เตรียมรับเครือข่ายต่อต้านเรื่องแอลกอฮอล์ก็แล้วกัน
ครับ
อ่ะมีแน่ๆอ่ะ
ครับโดนแน่ครับโดนแน่